สวัสดีครับอยู่กับต้อมนะครับ ต้อมจะพาไป วันนี้เวลามีน้อยเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหนึ่งชั่วโมง จะรอดแห้วไหมนะครับผม กับหมายนี้เมื่อกี้ไปอีกหมายนึงกลางทุ่งนามาแล้วแล้วว่าน้ำขุ่นน้ำขุ่นไม่พอเจอใส่ข่ายอีกต่างหากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนมา หมายประจำหมายเดิมหมายนี้นะครับ หมายนี้ก็ ถ้าโชคดีก็รอด ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่รอดนะครับผมออกบ้านมาแปดโมงครึ่งตอนนี้จะเก้าโมงแล้ว ร้านเปิดสิบโมงมีเวลาหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เรามาจับเวลากันเลยว่าหนึ่งชั่วโมงเราจะได้ปลาไหมหนึ่งชั่วโมงกลับบ้าน เกินนี้โดนด่า โอเค มีเวลาหนึ่งชั่วโมงครับผม เริ่มขุดกันเลย ก็ก่อนอื่นนะครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็กดไปเถอะนะครับผมฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ไอ้ต้อมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลอกล้างใหม่เนาะล้างลอกไปตอนที่แล้ว วันนี้ก็เลยเอามาใช้ซะเลย แกะยับ แกะยับดูดิมันจะเหมือนเดิมไหม น้ำขึ้นนิดหน่อย โอเค ผลจะเป็นยังไงไปตามชมกันเลยครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Daiwa Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู แปดร้อย เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ประกบกับขั้น อะไรวะนี่ ไบสัน เอส สี่ เวท เจ็ดสิบสี่ มาดูกัน ผลจะเป็นยังไง อ่า อีกอย่างนึงวันนี้เท็กซัสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไม่มีช็อคไม่มีอะไรเลย วันนี้พูดได้เต็มปากว่ากูตกเท็กซัสแล้วนะ ทุกทีนี่ใส่ช็อคใส่อะไรฮะ ถ้าใส่ช็อคปุ๊บใส่เท็กซัสเขาจะว่ามันไม่ใช่ อืม วันนี้เท็กซัสจริงๆละ กับเหยื่อหนอนยางจากประเทศจีนนะครับ เหยื่อนุ่มนิ่มใช้ได้เลย โอเค ล้างรอกมาใหม่ ขอเช็คระบบเบรก ลื่นปื๊ดฮะ ใส่จระบีเข้าไปนี่หว่า ตีเคลียร์สายก่อน มีลูกหมามาให้กำลังใจด้วย เฮ้ แก๊กแก๊กเบอร์หกเคลียร์สาย อื้อหือไงฮะไม้แรก สุดยอดไปเลย นี่ขนาดเคลียร์สายนะ น้ำขุ่นเจอข่าย สุดท้ายได้มาใหม่นี้แทนนะฮะ จากความรู้สึกนะถ้าไม่ต่อช็อคอะเราจะสัมผัสปลายสายได้ง่ายกว่า มากๆเลย แต่ถ้าต่อช็อคเราจะสัมผัสปลายสายไม่ค่อยได้ ไม่รู้เสียงลมจะเข้ากล้องไหมนะเพราะว่าตอนเนี้ยปิดโหมดปิดโหมดวินไปละโหมดลมปิดไปละ ไม่รู้เสียงมันจะปะทะกล้องเต็มๆหรือเปล่า
เต็มเต็มเลยสัส
งั้นหนึ่งชั่วโมงนี้เราก็จะมาขุดกันให้เต็มที่แล้วนะครับผม อาจจะมีเสียงลมแทรกขออภัยไว้ก่อน <coughs> action ที่จะใช้ในวันนี้ก็เป็นไฮบริดนะครับผสมผสานมั่วตัวไปหมด ระหว่างกอกับจื้อกับกอ ก็ผสมกันไป หนึ่งชั่วโมงฮะ โทรศัพท์ดังก็ถือว่าหมดเวลา หมดเวลากลับไปสู่โลกแห่งความจริงครับผมเปิดร้านตัดผม สำหรับใครที่อยู่ประเทศแพร่นะฮะ ก็ สนับสนุนผมง่ายๆเลย มาใช้บริการร้านตัดผมได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัย เด็กดื้อไม่เอา แล้วมึงบอกว่าทุกวัยเนี่ยนะปัดโธ่รอบนี้ดีหน่อยนะครับได้ที่ใส่กล้องที่คอมาละ ทุกทีนี่ถ้าถอดกระเป๋าก็ถ่ายไม่ได้เลยเพราะว่า ใช้แบบที่หนีบ มา หนึ่งชั่วโมงได้ไม่ได้ก็จะลงคลิปละเพราะตอนนี้ไม่มีคลิปให้ลงแล้ว ทุกทีไปนี่ถ้าไม่ได้ปลานี่คือ format อย่างเดียวเลยนะ ล่าสุดล่าสุดนี่ไปจนมือไหม้อ่ะ สุดท้าย format ครับ สำหรับใครใช้ GoPro แล้วแบตบวมนะครับผมย้อนไปดูได้นะมีทำลงไว้อยู่เป็นคลิปเจาะแบตแบตที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เป็นแบตแท้เจาะเรียบร้อยนะครับผมว่ายังไงก็บวมใครใช้เกินหนึ่งปีแล้วไม่บวมนี่ถือว่าโชคดีแล้วกัน ทั้งแท้ทั้งเทียบบวมหมด การเก็บรักษานะครับถ้าจะไม่ถ่ายแล้วก็ควรเหลือแบตไว้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเหลือไว้เยอะกว่านี้ มันจะบวม เหลือไว้เยอะแล้วเราไม่ได้ใช้นานนะยังไงก็บวม ติดอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยจิบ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  มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ ไหมต้องห้ากรัมว่ะ น้ำมันลึก ก็ได้สะพายกระเป๋าอยู่ดิ เฮ้ย กัดแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้ว อืมอืมอืมเอาสิ เนี่ยเละเนี่ยเละ ตัวแค่นี้ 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 ว้าว ได้แล้วครับได้แล้วครับอือหือ ตัวนิดเดียว แต่ก็ถือว่ามันกัดนั่นเอง ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยนะครับตัวมันเล็กเกินอ่ะ ไปโตก่อนนะเราอ่ะเดี๋ยวมามาตกใหม่ คลิปนี้หวังว่าอาจารย์จะไม่เห็น อาจารย์คงไม่ดูหรอก YouTube เรา อาจารย์ดูโดนด่าแล้ว ถ้าเจ้าของสระเห็นนะ ปล่อยทำไมจะให้เอาออกนี่นะ เนี่ย ข้อดีของการไม่ใส่ช็อคเจอแล้วหนึ่ง มันสัมผัสไวกว่า มันสัมผัสไวกว่าใส่ช็อคบางทีการที่เราใส่ช็อคอะ ช็อคมันอาจจะงอเนาะเวลาปลามันกินเราจะไม่ค่อยรู้สึก เพราะมันจะกระตุกแค่นิดเดียวไอ้ช่วงที่มันงอ กว่ามันจะมาถึงมือเราคือแบบไปแล้ว ใส่ช็อตเนี่ยอันนี้มันระแวงเลยนะ ขนาดตัวเล็กนะอ่ะ แต่ข้อเสียคือเวลามันไปติดสวะติดอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยดีดตัว ถ้าเจอสวะในน้ำอย่างเงี้ย ในน้ำอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราไม่ได้กระตุกเหมือนบนบก ในน้ำเราหมุนมาช้าปลาสายมันก็จะพาดมาช้าๆขออาจจะไม่เปิด <coughs> แต่ถ้าบนบกอ่ะ เวลาเราไปเกี่ยวอะไรเงี้ยเราชอบกระตุกกระตุกใช่ไหมพันหนักกว่าเก่าอีก ชอบมาคันวางพื้น แล้วทรายมันก็จะเข้าไอ้ตัวนี้ ไอ้เฟืองสับปะรดนี่ หมุนไปก็กอกแกกกอกแกก ต้องหาหญ้าวางกันต่อไปได้ปลา อย่างน้อยวันนี้ก็รอดแล้วนะ ได้นาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้ อยากเช็คเวลาได้เหลือกี่นาที โอ้เหลืออีกครึ่งชั่วโมง เหลืออีกสามสิบห้านาทีครับผม ยังไม่ครึ่งสายเลยแม่งเหลือครึ่งชั่วโมงแล้ว รีบไปดีกว่า เนี่ยวันนั้นก็หมุนมาอย่างนี้แหละตึ๊ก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  งาบเอาข้างหน้าเนี่ย ทึดทึดทึดไปอย่างนี้เลย ในใจตอนนั้นคือคิดไม่ทันแล้วว่ากูต้องสวนหรือกูต้องปล่อย มือใหม่อะเนาะให้อภัยได้ อะไรวะนะ จังหวะที่ผมโดนปลากัดที่สุดเยอะที่สุดจะเป็นจังหวะที่แบบ ดึงมา ตอนปล่อยลงอ่ะพอเหยื่อตกถึงพื้นปุ๊บจะดึงจังหวะต่อมานะมันจะกัดจังหวะนั้นอ่ะ ถ้าจังหวะนั้นจะกัดนุ่ม แต่ถ้ามันกัดจังหวะที่เหยื่อลอยอยู่อ่ะ อันนั้นมันไม่ค่อยนุ่มละ อันนั้นจะกระชากเลยเหมือนตอนที่เราดึงมาดึงมาแล้วมันกัด แต่กัดจังหวะเหยื่อตกเหยื่อมันมันเหมือนลูกปลามันเผลอมั้งแล้วมันก็ดูดเอาดื้อๆเบาๆอย่างเงี้ย อันนั้นจะได้ฟิลกว่า ถ้ากัดกระชากเราจะตกใจไง โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตัวใหญ่ด้วยเอ้า ไม่ปล่อยแล้วกูอะไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้ว ฟองแตกเลยครับ ไม่ปล่อยครับ อือหือ ใหญ่ไหมฮะ ผอมชิบหายเลย โอเค ถ่ายรูปสวยๆก็ได้ ลอกเราจะไม่วางบนดินแล้วฮะ แต้มที่สอง ตรงนี้ขออนุญาตปล่อยเช่นเคยมันผอมเกิน เหลือยี่สิบสามนาที รีบปล่อยรีบปลดรีบปลดรีบปล่อยฮะร้อนแดดมาแล้ว ครีม ตาจะหลุด ขอบคุณมาก เนี่ย แล้วพอไม่ใส่ช็อคอ่ะมันรู้สึกดีจริงๆนะ ใครเป็นบ้างปลากัดแล้วใหญ่ไว้ก่อนอ่ะ แล้วปลาหลุดมันจะโคตรใหญ่เลย <coughs> ใหญ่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 จิบแล้ว จิบแล้ว ขอเล็กไม่สูงนาน วันนี้วันดีฮะ ที่จริงอยากจะมาแต่เมื่อวานละ เมื่อวานวันพระ เว้นไว้ซะหน่อย ขอเล็กต่อไปเราจะไม่ส่งนานแล้วครับ หลุดคือตัวเล็ก ห้ามว่าตัวใหญ่นะ ถ้าขอใหญ่ส่งนานแล้วหลุด เราก็จะว่าตัวเล็ก เพราะมันกินเหยื่อไม่มิดแน่ ตกปลาไม่ได้มันก็อ้างไปวันๆแล้ววะ เนี่ยจังหวะลงน้ำเนี่ย ถ้าบริเวณนั้นมีปลาช่อนอยู่ มันก็จะหันควับมาดู แล้วพอเราดิ้นต่อปุ๊บ มันจะว่ายตามละ แล้วมันก็จะหาจังหวะ อันนี้เดานะ เดาเดาเดา ผมเดาเฉยๆ ไม่ใช่คนเก่ง พอดูจากคลิปที่ผ่านๆมาเห็นไหมล่ะ ในคลิปประตูอย่างเงี้ย พอไปดูคลิปนะท่านอื่นๆ โอ้โห ได้เป็นกระสอบ ว้า หมดเวลาแล้วสิ อึ๊บ โอเค ได้เวลากลับไปเปิดร้านละ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้เนาะ วันนี้สรุปแต้ม <coughs> ได้สองตัวนะฮะ ตัวเล็กกับตัวผอม ก็เล็กทั้งคู่ก็เลยปล่อยไปเนาะ ก็จบไปแล้วกับเท็กซัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับวันนี้ เพราะนานๆทีจะได้ไม่ใส่ช็อค เพราะทุกทีชอบใส่ช็อคนะครับผม ก็สนุกดีครับผม มันรู้สึกถึงปลายสายได้ง่ายกว่าใส่ช็อคเนาะ แต่ก็ต้องดูหมายด้วยถ้าหมายไหนรกๆก็ใส่ช็อคดีกว่า ถ้าเราจะตีขึ้นไปขอบไปอะไรถ้าขอบเป็นหญ้าไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะหญ้ามันก็คงไม่พันเยอะแต่ถ้าเป็นกิ่งไม้แนะนำให้ใส่นะครับเนาะโอเคจบไปแล้วนะครับกับหมายเดิมหมายนี้หมายเก่าหมายแก่ หมายแก้เบื่อแก้เซ็งมาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับผม ปลาช่อนก็มีน่าจะมีอยู่เยอะแต่ตัวเล็กอยู่รอมันโตก่อนเนาะ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นแบบงัดแงะหรือว่าจะตกปลาหรือจะรีวิวอะไรสักอย่าง ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมครับคลิปนี้จบไว้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย